สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับในการทำ Web App Search นะครับ ในตอนที่ สาม นี้นะครับเราจะมาทำลิงก์เชื่อมโยงนะครับระหว่างหน้าระบบค้นหาข้อมูลกับ หน้าบันทึกข้อมูลนะครับ เราจะมีวิธีการนะครับทำโค้ดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็นะครับทำการเปิด Google Sheet เดิมขึ้นมานะครับแล้วเราก็ไปเปิดสคริปต์นะครับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เครื่องมือโปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับตอนนี้เราก็มี code dot js นะครับมี index นะครับมี form เอช ที เอ็ม แอล นะครับทำไปแล้ว สอง ตอนนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับมาที่นะครับ การทดสอบการใช้งานนะครับเพื่อจะมา test นะครับก่อนที่เราจะต่อ อี พี สาม นี้นะครับ ก็ลองเปิดขึ้นมาดูนะครับโอเคนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับเรามีข้อมูลหนึ่งชุดนะครับคือสมชายนะครับแล้วก็ลอง search หาดูอีกทีนะครับ สมชายค้นหานะครับ โอเคนะครับข้อมูลก็ออกมาตามนี้เลยนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาให้แสดงรูปภาพด้วยทำยังไงนะครับ แล้วก็จะต้องมีปุ่มนะครับเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับเราจะทำยังไงนะครับโอเคนะครับ เราก็เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับตามนี้นะครับ จุดแรกเลยนะครับจุดแรกเลยที่เราจะต้องมาทำโค้ดเพิ่มนะครับก็คือมาที่ code dot js นะครับ พอมาที่ code dot js นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดเช่นเคยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่นะครับทำโค้ดสมบูรณ์และแจกเลยนะครับถ้าทำแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ท่านก็จะแก้อะไรไม่เป็นสักอย่างเลยนะครับอยากอัปเดตอยากต่อยอดประยุกต์อะไรไม่ได้สักอย่างเพราะว่าไม่เข้าใจว่าส่วนไหนมันทำงานยังไงนะครับก็เลยทยอยนะครับอธิบายนะครับแล้วก็พาทำไปทีละจุดนะครับโอเคนะครับเมื่อนะครับท่านนะครับ ได้ดูคลิปนี้นะครับผมก็จะเริ่มนะครับในการอัปเดตโค้ดให้นะครับ พอเรากลับมาที่หน้า code dot js นะครับสังเกตว่าฟังก์ชันตอนนี้เรามีฟังก์ชันเดียวคือฟังก์ชัน do get นะฮะ แล้วก็มี return นะครับบรรทัดเดียวนะครับ เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ template from file ชื่อว่า index นะครับ ทีนี้นะครับผมจะแชร์ตัวนี้ให้ก็คือนะครับ ให้ทำการ copy นะครับตรงนี้เลยนะครับ copy แบบนี้เลยนะครับอ่า copy คลิกขวา copy นะครับฟังก์ชันทั้งฟังก์ชันเลยนะครับเอามาวางแทนฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ กด delete ไปเลยนะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ คำสั่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ do get e นะครับ if นะครับเครื่องหมายตกใจ e นะครับ dot parameter dot page นะครับ แล้วก็ว่า html output เท่ากับ html service เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เรียกหา index นะครับก็หมายความว่าตรงนี้นะฮะ ถ้ามีการนะครับเปิดขึ้นมานะครับถ้ามันไม่ไปเรียกหน้าอื่นนะครับก็ให้มาเรียกหน้า index เป็นหน้าแรกอย่างเงี้ยนะครับก็เปิด index ขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรานะครับ เพิ่มฟังก์ชัน do get ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการนะครับก๊อปอ่ะก๊อปไม่ครบดิโทษทีนะฮะ ก๊อปก๊อปให้ครบนะครับตัวตัวล่างด้วยนะ Ctrl C นะครับอ่ามาตรงนี้ Enter Ctrl V แบบนี้นะครับ ถ้านะครับไม่ไม่มีการเรียกไปหน้าอื่นนะครับ ก็ให้เปิด index แต่ถ้ามีการคลิกลิงก์ไปที่หน้าอื่นนะครับ ก็ให้ไปเรียกนะครับเพจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวแปรว่าเพจนี้คือชื่อหน้าอะไรนะครับ ระหว่าง index กับ form อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราวาง do get แบบนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชันที่จะต้องวางต่อก็คือตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน get U R L นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็วางต่อตรงนี้ได้เลย Ctrl V ลงไปนะครับ ฟังก์ชัน get U R L นะครับ จะทำหน้าที่ในการเรียก U R L นะครับ ที่เราจะลิงก์ไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ในโค้ด จี เอส นะครับ มีฟังก์ชันตัวนี้นะครับ return return ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ U R L ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้งานกัน พอเราวางโค้ดแบบนี้เสร็จกดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับ ตอนนี้นะฮะเรายังไม่มีนะครับ ปุ่มที่เราจะเข้าไปบันทึกเลยนะครับ ในหน้าค้นหานะครับ วิธีการทำไงนะครับอ่าก็ให้มาที่ฟอร์มนะครับ มาที่ฟอร์มนะครับ จากนั้นนะครับให้มาใช้ navbar นะครับ มันจะง่ายนะครับ ในฟอร์มเราบรรทัดที่ ยี่สิบหก นะครับ จะมีคำว่า nav class นะครับ พอเราคลิกที่ nav class จะเห็นว่ามัน slash nav อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ ก๊อปทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ คลิกขวาคัดลอกครับ อ่า copy นะครับ พอ copy nav slash nav แบบนี้นะครับ ก็กลับมาที่ index ครับ กลับมาที่ index เอาไปวางตรงไหนนะครับอ่ามาดูนะครับ class container เนี่ยใหญ่สุดแล้วนะครับ ครอบทั้งหน้าแล้วนะครับ class row นะครับ มี หนึ่ง แถว หนึ่ง คอลัมน์นะครับ ก็ครอบนะครับตัวการ์ดอยู่นะครับ class row นะครับ ตรงนี้นะครับ class row นะครับ แล้วก็ col md นะครับ ตัวนี้ก็คือมีแถวแล้วก็มีคอลัมน์นะครับ ที่มันครอบการ์ดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอามาต่อตรงนี้นะครับ ก่อนบรรทัด card text center ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงนี้นะฮะ กด enter ลงมาครับ กด enter ลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะวาง navbar ลงไปนะครับต่อจาก mx auto ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงนี้ Ctrl V ลงไปเลยครับ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ลองกดปุ่มบันทึกดูนะครับ ดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ เสร็จแล้วลองนะครับมาทดสอบนะครับ ตรงนี้ refresh เลยนะครับ refresh เนี่ยเราจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยจะมีคำว่ากลับหน้าหลัก เดี๋ยวเราเปลี่ยนข้อความนะครับ เป็นเข้าบันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็ฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราก็แก้นะครับ เป็นระบบค้นหาข้อมูลแทนนะครับ โอเคนะครับ กลับมาแก้ไขครับ ในส่วนของกลับหน้าหลักตรงนี้นะครับ เราก็แก้เป็นนะครับ กรอกข้อมูลหรือลงทะเบียนนะครับ ผมจะใช้คำว่าลงทะเบียนนะฮะ หรือจะใช้คำว่าเข้ากรอกข้อมูลเข้าบันทึกข้อมูล แล้วแต่เราจะใช้คำนะครับ ลงทะเบียนโอเคนะครับ กดบันทึก นะครับ แล้วก็มา refresh ผลลัพธ์ดูเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นลงทะเบียนนะครับ ทีนี้นะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จนะครับฟอร์มบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็จะแก้นะครับ ฟอร์มบันทึกข้อมูล ตรงนี้มันจะเป็น ระบบค้นหาข้อมูลนะครับ ผมจะเอาคำนี้มาแทนนะครับ Ctrl C นะครับมามาแทนตรงนี้ ระบบค้นหาข้อมูลนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ เราก็จะใส่เป็นชื่อหน่วยงานชื่อองค์กรเราก็ได้นะครับ สมมติว่าผมทำเป็นโรงเรียนนะครับ หรือเป็นคำแนะนำอื่นๆก็ได้นะครับโรงเรียน อภิวัฒน์นะครับ สอนสร้างสื่อ โอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จก็ ดูผลลัพธ์ครับ refresh ครับ เอาละนะครับ ได้แล้วนะครับ ระบบค้นหาข้อมูลนะครับของ โรงเรียนอภิวัฒน์สอนสร้างสื่ออย่างเงี้ยนะครับ ส่วนระบบ search ตรงนี้นะครับ มันก็ควรจะเป็นไอคอน search ใช่ไหมฮะ ให้มันตรงกันนะครับกับ หัวข้อนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อ Font Awesome นะครับ ระบบค้นหาข้อมูลตัวนี้เห็นไหมครับ มันเป็น ฟาฟานะฮะ at rate card นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น search นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยจริงๆเราเอาตัวคำว่า search ตรงไหนที่เราทำเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะฮะ ฟาฟา ก็ข้อมูลนี่ไงนะครับเนี่ย ใช้ข้อความนี้มาเลยนะครับ Ctrl C มาเลยก็ได้นะครับ มาเปลี่ยนรูปเฉยๆนะครับ วางตัวนี้ลงไปแทนนะครับ Ctrl V นะครับ กดบันทึกครับ บันทึกเสร็จก็ refresh ดูครับ แล้วก็เช็คแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่าไม่โชว์ไม่โชว์แสดงว่า ผิดเหรอ อ๋อ fast far เช fast F A S อันนี้เราเป็น F A R มิน่านะฮะ F A S โอเคนะครับ บันทึกดูนะครับ refresh ครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ระบบค้นหาข้อมูลนะฮะ ถ้าถ้าไม่อยากได้สีแดงเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้อาจจะเป็นสีแดง ตัวนี้เป็นสีอื่น แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ danger นะฮะ ตัว nav นะครับเนี่ย บรรทัดที่แรกเลยนะครับยี่สิบสี่เนี่ย nav class nav bar นะฮะ bg danger นะฮะ เช่น ผมจะเปลี่ยนเป็น bg primary จะได้สีน้ำเงินนะครับ P R I M A R Y นะฮะ primary กดบันทึกครับ บันทึกเสร็จก็ลอง refresh ดูครับ อ่าโอเคนะครับได้ละ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราตกแต่งนะครับให้มัน เข้ากันได้แบบนี้เรียบร้อยทำไงต่อนะครับ เราก็นะครับ ทำไงปุ่มลงทะเบียนมันจะทำลิงก์ได้นะครับผมก็เตรียมโค้ดให้แล้วนะครับ ก็ให้มา ก๊อปโค้ดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก๊อปทั้งหมดเลยนะครับทั้งบรรทัดเลยนะครับ Ctrl C นะฮะ Ctrl C เสร็จนะครับ มาตรงบรรทัด ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงคำว่าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ ทำแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คุมทั้งหมดเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็นะฮะ Ctrl V ลงไปเลยนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นนะครับเครื่องหมายน้อยกว่าทำไม var ยู อาร์ แอล นะครับอ้างถึง ยู อาร์ แอล นะฮะ แล้วก็จะเป็น a class nav link นะครับ href นะฮะ ยู อาร์ แอล แล้วก็เพจเท่ากับชื่อเพจนะฮะหมายความว่า ถ้านะครับมีการคลิกที่ ข้อความนี้หรือปุ่มนี้นะฮะให้ไปที่เพจอะไรนะฮะ ตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ที่ index นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ระบุชื่อก็คือ form นะครับ .html นะครับเพราะฉะนั้นชื่อเพจก็คือ form นะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า form ลงไปตรงนี้นะครับ form นะครับไม่ต้องใส่ .html นะครับ เอาแค่ชื่อก็พอนะครับ form อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ โอเคนะครับ บันทึกเสร็จเราก็มาทดสอบครับ กด refresh ครั้งหนึ่งครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นคำว่าคลิกลงทะเบียนที่นี่นะครับ คลิกลงทะเบียนที่นี่ ทีนี้เราลองคลิกดูก็ได้ครับ คลิก อ่าโอเคนะครับ มันก็มาที่หน้าฟอร์มแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับอ่ากด back นิดนึงนะฮะมาดูซินะครับอ่า ถ้าเรานะครับอยากใส่ไอคอนนะครับในการลงทะเบียนนะครับ เราก็นะครับอ่าสมมติว่าเป็น ไอคอนลงทะเบียนไปเอามาจาก Font Awesome นะครับก็ เข้า Font Awesome นะครับ ตรงนี้ก็เข้าบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเก่งเองนะครับ ก็ไปค้นหานะครับ ที่ Font Awesome มาที่ไอคอนนะครับ อยากลงทะเบียนนะครับ ก็ ลองพิมพ์คำว่า register ก็ได้นะฮะ register มีไหม register ไม่มีนะฮะ อะไรที่ใกล้เคียงนะครับ บันทึกเป็น record ได้ไหม เข้าไปบันทึกข้อมูลนะฮะ record record แปลว่าบันทึก อันนี้เป็นบันทึกเสียงนะฮะ อ่ะเราอยากได้รูปไหนก็ลองไปหาดูก็แล้วกันนะฮะสมมติว่าผมจะเอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับ รูปนี้ก็คลิกเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับคลิกไปตรงนี้นะครับ มันเป็นการ Copy นะครับ Copy เสร็จนะครับเราจะมาวางตรงไหนนะครับ เราก็เอามาวางไว้ข้างหน้าคำว่าคลิกนะครับ ให้เคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรงนี้นะฮะ Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ให้มันติด ไม่ให้มันติดตัวหนังสือเกินไป จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็ลอง refresh ใหม่ครับ อ่าเห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับอ่าพอเราเอาเมาส์คลิก เอาเมาส์ชี้ปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นไอคอนนะครับ แล้วก็คลิกเข้าลงทะเบียนที่นี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองคลิกดูนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดมาหน้านี้นะครับ ทีนี้พอมาหน้านี้แล้วจะกลับหน้าแรกยังไงนะครับส่วนบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับ อยากกลับหน้าหลักเนี่ยตรงนี้ยังคลิกไม่ได้นะครับ ก็ใช้โค้ดเดียวกันนะครับ ก็คือนะครับเปิดโค้ดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ Copy อ่ะ Ctrl Z คลิกขวา Copy โอเคนะครับ Copy โค้ดเสร็จนะครับ ก็มาทำที่นะครับ form เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ คลิกมาที่ form เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็มาที่บรรทัดกลับหน้าหลักตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลุมนะครับ อ่าตอนนี้จำชื่อไว้ก่อนก็ได้นะครับ fast far home นะครับ fast far home นะฮะ เราก็วางนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือวางแบบนี้ก่อนนะครับ วางคนละบรรทัดไปเลยนะครับ Ctrl V นะครับ และเราก็เอานะครับชื่อตรงนี้นะฮะเนี่ย fast far home Ctrl C นะฮะ เอามาแทน อ๋อตัวนี้ ยังไม่มี ยังไม่มีตัวคลาสเนี่ยนะครับ เราก็ก๊อปอย่างนี้นะครับ กลับหน้าหลัก เอาตั้งแต่กลับหน้าหลักมาจนถึง i นะครับ นะเอามาถึง i นะฮะ a อย่าเพิ่งเอานะฮะ Ctrl C นะครับ Ctrl C แล้วก็เอามาแทนคำว่าที่นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะหรือง่ายอีกอันหนึ่งก็คือก๊อปทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะมีไอคอนอยู่แล้วโทษทีนะฮะมีไอคอนอยู่แล้ว slash a ให้ด้วยก็ Ctrl C นะครับ แล้วเอามาต่อตรงนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ย Ctrl V ลงไป โอเคนะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะฮะ จากนั้นตอนนี้ก็ลบทิ้งได้เลยครับ เอาละค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำไป ค่อยๆดูขั้นตอนนะครับ กดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นกลับหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มา refresh ดูครับ โอเคนะครับ ทีนี้ลองเอาเมาส์ชี้ครับ เป็นรูปมือแล้วนะครับ เป็นรูปมือแล้วนะครับ ลองอ่าอ่าเราเราแก้หน้าหรือยัง อ่าชื่อเพจโทษทีนะฮะยังไม่แก้นะฮะ ตรงนี้ต้องมาแก้เป็น home นะฮะ เอาไม่ใช่เป็น home โทษที เป็นชื่อ index อ่า เป็นชื่อ index i n d e x อ่ากลับไปหน้าเพจนะที่ชื่อว่า index นะความหมายของตรงนี้นะครับ กดบันทึกใหม่ครับ กดบันทึก บันทึกเสร็จ refresh ครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ คลิกกลับไปกลับมาสองหน้าให้มันได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่หน้าหลัก โอเคถูกต้องครับ ลงทะเบียน ยอดเยี่ยมนะครับ ตอนนี้การกลับไปกลับมาถูกต้องแล้วนะครับ สองหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้ก็ค้นหาสมชายนะฮะ โอเค ข้อมูลก็มานะครับ เมื่อนะครับจะเข้าไปลงทะเบียนก็คลิกนะครับ เพื่อจะมาเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ข้อมูลไปให้ครบตามนี้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าข้อมูลไม่ครบนะครับ ก็จะฟ้องเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับในการแสดงผลโอเคนะครับสมมติว่ามีการ search ข้อมูลละนะครับ ทีนี้ พอค้นหาเสร็จ ตรงนี้นะครับจะเกิดรูปได้ยังไงนะครับ จะไปแก้ตรงไหนให้มันเป็นรูปภาพขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็กลับมาที่โค้ดเรานะครับ กลับมาที่โค้ดเรานะครับ หน้าที่นะครับแสดงผลก็คือหน้า index นะครับ เวลาเรา search แล้วก็แสดงผลออกมานะครับ มาที่ index จากนั้นนะครับ มาที่ บรรทัดไหนมาดูนะครับ เวลาที่นะครับมีการวนลูปข้อมูลนะครับ เพื่อจะข้อมูลมาโชว์นะครับ ก็คือ data array นะครับ data array data array คืออะไร data array ก็คือก้อนข้อมูลที่ถูกส่งมาทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ มาจนถึงสุดท้ายเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้านะครับเราจะ มองเป็นข้อมูลแต่ละอันก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะนะครับให้ก้อน array นะครับ ตอนที่มันวนลูปนะครับ เอาข้อมูลมาโชว์ในตารางเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันเอามาถึงข้อมูลนี้นะฮะ ส่วนข้อมูลสุดท้ายเนี่ยเราจะเขียนต่างหากนะครับ ไม่ให้เอาไม่ให้เอามาด้วยนะครับ ในตอนแรกนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการก็คือนะครับ เวลาที่นะครับ เราให้ค่า i ค่า j นะครับ ตรงนี้นะฮะ ค่า i วนลูปนะครับ วนลูปจำนวน ว่ามีทั้งหมดนะครับ ข้อมูลกี่ตัวนะฮะ แล้วก็พอจะเอาข้อมูลไปลงนะครับ ที ดี เนี่ยก็คือเอาข้อมูลไปลงละนะฮะ มีข้อมูลกี่ตัวที่เอาที่จะไล่เอาไปลงจนครบเนี่ยนะฮะ มันก็จะมองทั้งหมดเป็น data array นะครับ เป็น data array นะฮะ เพราะฉะนั้น data array คืออะไร คือทั้งหมดเลยนี่ครับ มาจนถึงรูปภาพเนี่ยเรียกว่า data array นะครับ แต่ผมต้องการเอามาถึงแค่อีเมลนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะใช้คำว่า data array ลบหนึ่งนะครับ ก็คือลบออกไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เขาเรียกอะไรหนึ่ง index สุดท้ายนะครับ ลบออกนะครับ ไม่เอาถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะต้องมาแก้ไขโค้ดตรงนี้นะครับ for จะ j เท่ากับศูนย์นะฮะ j น้อยกว่า data array นะครับ i นะฮะ dot length j บวกบวกตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงคำว่า dot length เนี่ยนะครับก็คือมันมันจะนับไปจนถึงข้อมูลสุดท้ายคือรูปภาพนะครับ ผมก็ลบหนึ่งครับ เพื่อเอาแค่ถึงอีเมลนะครับ ก็ลบหนึ่ง นะฮะแต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นมาดูนะครับ มาดูตัวอย่างนะฮะจะได้เข้าใจนะครับ ผมจะกด refresh ดูนะครับ พอค้นหาสมชายเหมือนเดิมกดค้นหานะครับ แม้ ข้อมูลสุดท้ายไม่มาเห็นไหมครับ เพราะว่าเรานับถึง อีเมลนะครับ ก็ถึงแค่นี้ แต่ทีนี้แล้วทำยังไงข้อมูลตัวนี้มันจะมานะทำไงข้อมูลตัวนี้ก็มา ก็นะครับผมจะแชร์โค้ดตัวนี้ให้นะครับ ตรงนี้นะฮะเขียนไว้ให้แล้วมันยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยจะไม่นะฮะจะไม่พิมพ์นะ จะให้ copy เอาเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิกขวา copy นะครับ พอ copy เสร็จเอาไปวางตรงไหนนะครับ หลังจากที่มันนะครับวนลูปนะครับจนครบแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ แต่ขาดแต่ช่องสุดท้ายนะฮะ และนะครับ มันก็มาปิด ปิดแถวอยู่ตรงนี้นะครับ result บวกเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เอา cursor นะครับมาไว้หลังปีกกาตรงนี้นะครับ กด enter ลงมานะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะไปเพิ่มนะครับช่องสุดท้ายนะครับ หลังจากที่มันวนลูปเอาข้อมูลลงครบทุกช่องแล้วนะครับ ช่องสุดท้ายเราก็เลยเอานะครับ ข้อมูลไปลงนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมมีข้อมูลนะครับทำไมเป็นเลขแปดอาจจะงงนะฮะ เลขแปดมันยังไงนะครับ มาดูนะฮะ ถ้านะครับถ้าท่านทำจริงข้อมูลท่านอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับ ท่านก็ต้องรู้ว่ารูปภาพของท่านเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะนับอย่างนี้นะครับอ่า สมมติว่าเรานับตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เรานับธรรมดานะครับ เป็นคอลัมน์ธรรมดา แต่นะครับ ในการวนลูปตัวนี้นะครับ ข้อมูลมันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม หมายถึง array นะฮะ พอมันเป็น array แล้ว index แรกมันต้องเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมครับ รูปภาพมันก็เลยเป็นแปดนะครับ ที่มาของเลขแปดนะครับ ถ้าท่านไล่แล้วของท่านได้เลขอะไรนะครับ ท่านก็ไปนะครับใส่ค่าให้มันตรงนะครับ ตัวนี้ แปด นะครับ จากนั้นก็กำหนดรูปภาพขนาด ร้อย พิกเซลนะครับ กว้างสูง ร้อย พิกเซลแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วผมจะบันทึกนะครับ เอาละนะครับ พอบันทึกค่าเสร็จแบบนี้ก็มา test กันครับ refresh ก่อนครับ refresh แล้วก็ ลองดูสมชายครับ ค้นหาครับ มาไหม โอเค เห็นไหมครับ ข้อมูลสมชายก็โชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มสักหนึ่งคนครับ ดูซิว่าถ้ามีคนอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อมูลมันจะมาไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนะครับ อ่าโอเค เลขประจำตัวนะครับ อลองใส่ข้อมูลตัวอย่างไปนะครับ ชื่ออสมปองนะครับ สมปอง คนสวยนะครับ ที่อยู่นะครับอ่ะที่อยู่ เบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สามนะครับ โอเคนะครับอีเมลใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพครับ สมปองเสื้อสีฟ้านะครับ กด Open ครับแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ ดูซิว่าระบบของเรานะครับมันทำงานจริงไหมนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ พอบันทึกข้อมูลเรียบร้อยข้อมูลก็จะมาลำดับแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราลองมา search หาสมปองดูนะครับว่ามันจะโชว์ข้อมูลไหมนะครับ เราก็กลับหน้าหลักเห็นไหมครับพอเสร็จแล้วก็กลับหน้าหลักได้ละทีนี้เห็นไหมครับ พอกลับหน้าหลักก็มาที่หน้านี้นะครับก็พิมพ์หาสมปองเลยนะฮะ สมปอง กดปุ่มค้นหาครับ มาไหมครับเห็นไหมฮะเรียบร้อยนะครับก็เป็นรูปสมปองนะครับ ถ้าเป็นสมชายนะครับค้นหานะครับ เห็นไหมครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับสมชายนะครับ ถ้าเป็นสมปองนะฮะ ก็ค้นหาครับ ก็จะเจอข้อมูลของสมปองเห็นไหมครับ โอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็คือนะครับระบบการ สืบค้นหาข้อมูลนะครับโดยได้ทำระบบนะครับ สองระบบในในโปรเจกต์เดียวกันนะครับก็คือการบันทึกข้อมูลนะครับพร้อมรูปภาพได้นะครับ พอบันทึกเสร็จก็สามารถที่จะนะครับสืบค้นข้อมูล search ข้อมูลนะครับนำมาแสดงผลได้นะครับโอเคนะครับยังไงก็นะครับไปลองพัฒนานะครับติดปัญหาอะไรก็ค่อยถามกันมานะครับขอให้มีความสุขนะครับในการ ทำงานนะครับในสิ่งที่ชอบแล้วก็พัฒนาแล้วก็เอามาแชร์กันด้วยนะครับถ้าใครได้ไอเดียดีๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ